เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้าทุกท่าน วันนี้ โอกาส ห้าสิบ ปีแสงธรรม เป็นวันแห่งความชื่นชมยินดี หลายทบทีเดียว ห้าสิบ ปีเป็นเวลายาวนานยืนยันถึงความมั่นคง การฉลองบวชสังฆานุกร บ้านเณรล้วนแต่มีความสำคัญทั้งสิ้น เพราะทั้งหมดนั้นเป็นผล เพื่องานของพระศาสนจักร บ้านเณรเป็นหัวใจของพระศาสนจักรแต่ละแห่งพระศาสนจักรระดับประเทศและพระศาสนจักรสากล ขอบพระคุณพระเป็นเจ้าสำหรับที่พระองค์โปรดประทานแสงธรรมแห่งนี้ สืบทอดมาจากคอเรชเจเนอรัลเมื่อ สามร้อยห้าสิบ ปีที่แล้ว ดังนั้นวันนี้เราร่วมใจกันอันดับแรก ขอบพระคุณพระเจ้า โดยผ่านทางพิธีบูชาขอบพระคุณนี้ วอนขอพระพรทุกอย่าง สำหรับอนาคตต่อไปของแสงธรรมเพื่อพระศาสนจักรในประเทศไทย
ผู้ที่จะรับแต่งตั้งเป็นผู้อ่านพระคัมภีร์เชิญเข้ามาได้ สามเณรอันตนพิชัยรัศมีวรานนท์สังฆมณฑลเชียงราย
อยู่ครับ
สามเณรยอนภาสกรแซ่ซีคณะธรรมทูตไทย
อยู่ครับ
สามเณรอันดรูอภิสิทธิ์วงอาลีสังฆมณฑลอุบลราชธานี
อยู่ครับ
สามเณรหลุยคอนซากาสมพงษ์จิราพาสสังฆมณฑลเชียงใหม่
อยู่ครับ
สามเณรเปโตรวสันต์นิยมธรรมสังฆมณฑลอุบลราชธานี
อยู่ครับ
สามเณรยอแซฟประชาลุ่งพนาสินสามเณรยอแซฟนพดลชัยเจริญสังฆมณฑลจันทบุรี
อยู่ครับ
สามเณรฟรังซิสโกชาวประทุมปีสังฆมณฑลนครราชสีมา
อยู่ครับ
เชิญผู้ที่จะรับศีลบวชเป็นสังฆานุกรเข้ามาได้ สามเณรเบเนดิกทวัชชัยกระแสสิงห์คณะรอยแผลศักดิ์สิทธิ์
อยู่ครับ
สามเณรฟิลิปพิษณุกาแก้วอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสง
อยู่ครับ
สามเณรยากอบสมพลวิเศษเทียนกุลสังฆมณฑลราชบุรี
อยู่ครับ
สามเณรดอมินิกซาวิโอฤทธิกรเวหาภูจันทร์สังฆมณฑลเชียงราย
อยู่ครับ
สามเณรดอมินิกซาวิโอคมสันใจสดใสคณะคามิเลียน
อยู่ครับ
สามเณรเปาโลณัฐพงษ์พรหมทอง สังฆมณฑลนครสวรรค์
อยู่ครับ
สามเณรเปโตรกรวิวิทย์ปั้นทอง สังฆมณฑลอุบลราชธานี
อยู่ครับ
สามเณรเปาโลชินทิพย์สถิตเกษตรศรี สังฆมณฑลสุราษฎร์ธานี
อยู่ครับ
สามเณรเปาโลวุฒิชัยก่อไพบูลย์ถาวร สังฆมณฑลเชียงใหม่
อยู่ครับ
สามเณรอันตนวรากรเจริญพาณิชย์ สังฆมณฑลราชบุรี
อยู่ครับ
สามเณรคามิโลพรสันสิงห์ชัย อัครสังฆมณฑลกรุงเทพ
อยู่ครับ
สามเณรฟรังซิสเซเวียอัครนนท์กิจเจริญ อัครสังฆมณฑลกรุงเทพ
อยู่ครับ
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของและครอบครัวของ บรรดาเณรทั้งหมด ทั้งผู้ที่เป็นผู้อ่านวันนี้เป็นผู้ช่วยพิธีกรรมโดยเฉพาะยิ่งที่เป็นสังฆานุกร เพราะว่าพวกเขาเป็นศาสนบริกรของพระเจ้าแล้ว พวกเขาจะต้องอุทิศตัวถวายแด่พระเจ้าและพระศาสนจักร พวกเขาไม่เป็นของครอบครัวอีกต่อไป พวกเขาไม่เป็นของใครผู้ใดอื่น ที่จะเข้ามาครอบงำพวกเขาได้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเขาจะปฏิบัติพันธกิจของพระเจ้า ในฐานะสงฆ์ อยู่เหนือ พันธกิจทุกอย่าง ลูกๆหลานๆเณรทั้งหลาย พ่อปู่ในนามของพระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทยขอขอบใจพวกเธอทุกคนที่กล้าหาญ ตอบรับการเรียกของพระเจ้านี้ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานพรให้แก่พวกเธอ บรรดาคณาจารย์ผู้ให้การอบรม ทั้งทุกๆทุกรูปแบบ รวมทั้งประทานพระพรแก่ครอบครัวของพวกเธอทุกครอบครัวด้วย หมู่คณะผู้ให้การอบรมแสงธรรมทั้งหมดทุกภาคส่วนที่พระเป็นเจ้าโปรดประทานให้พวกเรามีแสงธรรมนี้เกิดขึ้นให้เราได้ทำหน้าที่ของเราตามประสงค์ของพระเจ้าแสงธรรมเป็นประดุจดวงใจของพระศาสนาจักรคาทอลิกไทย ขอพระเจ้าประทานพรแด่ทุกท่านขอบคุณและสวัสดี